จุดที่หนึ่งวันนี้สองจุด ที่หนองจอก วันนี้เก็บงานกรุงเทพวันนี้ วันหยุดครับวันอาทิตย์ เก็บกรุงเทพ วันก่อนไปต่างจังหวัดมา งอม เท่าไหร่วะไปมุกดาหาร ผมขับรถ ตีหนึ่ง กลับมาถึงบ้าน แปดโมงอีกวันหนึ่ง ระยะทางไปกับพันพันสามร้อยกิโลกับอีกเก้าสิบกว่า ประมาณนี้ เพิ่งจะฟื้น มารอบนี้ก็ เก็บงานกทมก่อนตอนนี้อยู่หนองจอก รอรอ เบาๆ ที่หนึ่ง รอรอพนักงานมารับคนหน่อยลูกค้าหลาย วันหยุด จุดแรก ครึ่งคัน เบาๆชิวๆสองจุด หนองจอกพี่น้อง อ่ะสลับกันเนาะ ล่อง ล่องต่างจังหวัดบ้าง กรุงเทพบ้าง แล่นล่องยาวๆก็บ่ไหว สิไปเก็บผักบุ้งข้างทาง อ่ะ โอเคโอเคกรุงเทพ พรุ่งนี้ก็รอรอดูจะได้ไปไหนต่อ ฝาก